แบบ สงบเสงี่ยมเรียบร้อยและผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับฉากนี้พบกับพระเอกยอดกตัญญูพระเอกผู้นำทีมงานคู่พี่ น้องแบท ฟ้ารุ่ง รับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านรับบทเป็นเจ้าสิงห์ ชุ น้องแบทมาแล้วจ้า พระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงหน้าเวที เหนื่อยนะครับน้องแบท เดินตั้งแต่ ตีสามตีสี่แล้วทำทั้งวันเลยนะครับวันนี้ไม่ได้หยุดเลยนะครับ แพนด้าครับ เขาสัญญาว่าจะกลับ มาเป็นคนดีของผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
วันนี้ขาวแล้วนะหน้าตาขาวดีแล้ว
ณดงตาล บ้าน พานกระต่าย ปลูกกระท่อม ไม้ไผ่ พักผ่อน หลังคาก็เก่า เสา ก็ก่อน ลมพัดแทบถอน หลุดทิ้ง ทุกวันนี้สวง ห่วงแม่ซอย สิงจึงต้องคอยหุงข้าว ฝีมือคบคัน หวานข้าว นิสัย อ่อนเยาว์ใครหญิง ไม่เบี่ยงเบน ยังเป็นผู้บ่าวมีการต้องแฟนสาวแก้มใส แต่พวกเพื่อนฉัน นั้นหญิงชายชอบล้อวิตายตายตุ้งติง เป็นชายช่ำชอย เรียบร้อยเฉยเฉย ไม่ใช่ กระเทย กระทิง
ใช่เราเป็นผู้ชายเราไม่ใช่กระเทยแต่เราเป็นผู้ชายแบบเรียบร้อยอย่าไปคิดมาก
เราน่ะเป็นผู้ชายเรียบร้อย แล้วแพนเราเป็นผู้ชายแบบไหน
อ่ะน้องแพนร้องอ้อนรางวัลคนดูสักหน่อย
ก็เรียบ ร้องไม่ได้ละคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
บอกซ้อมเรื่องใหม่ไอเราก็นั่งรอไปเถอะบทก็ไม่มีตายแล้วคืนนี้คุณดูจะรู้ไหมเนี่ย
คิดว่านั้นเล่นเรื่องอะไรมึงก็ไม่มีบทพูดอยู่แล้ว
อ้าว
เพราะมึงไม่เคยคิดจะพูดเลย
เพิ่งกลับมาต้องจูนใหม่
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับพี่สาวนะครับ
ขอบคุณอย่างสูงครับ
จากหนองโพนะครับ นครสวรรค์นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณคุณแม่กัญญาด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ตุ๋ยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตานะครับ ยังไงก็นั่งชมเป็นกำลังใจกันไปจนเลิกนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ นึกว่าให้ความรักความเมตตาสงสารผมกับน้องชายนะครับ แล้วก็ใครดูลิเกเลิกคืนนี้นะครับ น้องแพนรับรางวัลด้วยนะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกคนเลยนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ด้วยทุกวันนี้ สิงห์เกิดมา มีเพียงแม่สร้อย ที่คอยเลี้ยงดูสิงห์เอาใจใส่สิงห์คนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง
น้องแบนรับรางวัลเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ พี่สาวนะครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ที่เมตตาน้องแบนฟ้ารุ่ง
ขอบคุณครับ และยังมีลุง นั่นก็คือลุงยาวกับลุงเต่า
ใช่
ที่คอยเลี้ยงดู ให้สิงห์คนนี้เติบโตขึ้นมา แต่สิงห์ก็ยังมีน้องชาย แต่น้องชายของสิงห์นะแม่
ทำไมอ่ะ
มันดุสิงห์ทุกวันเลย
อ้าว
ไม่รู้ว่าตกลงสิงห์เนี่ย
ระวังด้านซ้ายด้วยครับ
เป็นพี่มัน หรือว่าเป็นน้องมันกันแน่
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
แต่ยังไงน้อง
ขอบพระคุณแม่ครวนนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ควรนะครับ แล้วก็ขอบคุณ คุณแม่หยัดนะครับ คุณแม่เพยนะครับ จากบางยะแพรกนะครับ ค่อยๆเดินนะครับแม่ ผมรอได้ครับ แม่มาถึงสว่างผมก็รอ ขอบคุณครับ พอช่วงนี้ จะเข้าพรรษาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องแพนครับ น้องแพนครับ ขอบคุณแม่หยาบแม่เพยนะครับ วันนี้สิงห์ได้ข่าวว่าที่วัดไตรภูมิเขามีงาน ตั้งใจว่าจะไปขอเงินแม่สร้อย แล้วก็ไปเที่ยวงานวัด นัดแฟนไว้แม่ ใครๆเขาก็หาว่าสิงห์เนี่ยเป็นกระเทย แต่จริงๆสิงห์เป็นผู้ชาย สิงห์มีแฟนแล้ว
เล่นหวานเชียว
โลกมนุษย์ พันแปรเอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างสูงครับกับเสียงตบมือ
ย ไม่แน่ นอน โลกนี้ เหมือนละครสัญจรไป
ดูลิเกคืนนี้ต้องดูให้จบเรื่องนะครับ ถ้าเราดูไม่จบเรื่องพรุ่งนี้ก็จะคุยกับเขาไม่รู้นะครับ
เออ เออ อนาคตนั้นไม่แน่ เอยอนาคต นั้นไม่แน่ ย่อมเปลี่ยนย่อมแปร หมุนเวียนไป ว่าคนทำดีแล้วได้ดี เอ้ยคนทำดีแล้วได้ดีไม่รู้จะมีบ้างไหม คนทำชั่ว แล้วได้ดีเอ้ยคนทำชั่วแล้วได้ดีโลกนี้เขามีอยู่ทมไป
แม่
พวงเจ้าเอ๋ย มาลาย ต้องทำใจ
รางวัลด้านหน้านะครับ
เกิดเป็นคนดี ขอบคุณคุณแม่กัญญานะครับจากหนองโพนะครับนครสวรรค์นะครับ
ขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่ ระวังท้องนะแม่
ขอบคุณครับ